ข้าแต่ศาลเจ้าแม่โพทอง ข้าไอดิน หนุ่มแห่งบ้านโพทอง ขอให้คำสัตย์สัญญา ว่าข้าจะรักสโหน จนกว่าชีวิตจะหาไม่ หากข้าผิดคำ ขอให้ข้าเป็นต้องมีอันเป็น
พี่ก็รู้ ว่าศาลเจ้าแม่โพธิ์ทองศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน
ข้ารู้ หากใครผิดคำ เป็นต้องมีอันเป็นไป ที่ผ่านมา ข้าเดินตามความฝันของคนอื่นมาโดยตลอด มีเองเพียงผู้เดียว ที่ผลักดันให้ข้า เดินตามความฝันของตัวเอง ในชีวิตนี้ ไม่มีหญิงใด ที่จะรักข้าได้เท่ากับเองอีกแล้ว ข้าขอสาบานกับเจ้าแม่โพทอง ใช่แค่คำสาบาน แต่ข้ามาขอความรักจากเองด้วย
ข้า สโหน ข้าขอให้คำมั่นสัญญา ว่าข้าจะรัก และซื่อสัตย์ ต่อพี่ดิน จนกว่าชีวิตข้าจะหาไม่
ข้าไอดิน หากข้านอกใจสโหนแม้แต่เสี้ยว ขอให้ชีวิตข้าวิบัติ เป็นต้องตาย
แม้อะไรมาขวางอุปสรรคกันกลางเท่าไร แต่ฉันวอนขอฟ้าให้ฟังคำฉันได้ไหม